สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ช่องเขยอีสานใต้ทุกๆท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีคุณแม่แต๋วค่ะ
ค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็มาพบกันในช่องเขยอีสานใต้อีกเช่นเคยค่ะ
จ้า
วันนี้ก็มาหาคุณแม่แต๋วค่ะ แม่แต๋วก็มาเล่นอยู่ที่วัดเนาะค่ะ วันนี้ค่ะ
จ้า
ก็แม่แต๋วก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ฝันแม่นมากๆในช่องเขยอีสานใต้
จ้า
เมื่องวดที่ผ่านมาคำแก้วกับเขยอีสานใต้ก็ติดภารกิจหลายอย่าง ก็เลยไม่ได้มาตามความฝันของแม่เนาะ
จ้า
ก็พักคุณแม่ไปงวดหนึ่ง
จ้า
งวดนี้วันนี้มาหาคุณแม่ คุณแม่บอกว่าฝันแล้ว
จ้า
ค่ะ ก็ถามฝันคุณแม่ว่าฝันแล้วก็ถ่ายเลยคำแก้วก็ยังไม่ได้ฟังเหมือนกันว่าแม่ฝันว่ายังไงบ้างเนาะค่ะ เดี๋ยวมาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณแม่เล่าเลยค่ะ
จ้า
มื้อนี้แม่บอกว่าหนาวบ่
หนาวหนาว
หนาวลมพัดสวยๆฝนตกเมื่อคืนทั้งคืนเนาะ
ฝนตก เมื่อคืนก็ตก
ค่ะ
เออเมื่อวานก็ตก
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้หยุดแล้ว
แต่ก็ครึ้มๆเนาะ
ไปไสบ่ได้บ่ครับ
ไม่แน่
จ้ะ
ไม่แน่อาจจะตกมาอีกก็ได้บ่ายๆเนาะ
แต่ต่อเขาบอกว่าวันมันก็อันนี้ออกแล้วอ่อนอ่อนแล้ว
อ๋อพายุอ่อนลงแล้วไม่น่าจะมีอะไรรุนแรงเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ เล่าเลยค่ะแม่
แม่ฝันว่าแม่ได้ขี่ช้าง
โอ้ค่ะ
ขี่ช้างนะ
อืม
แม่เดินไปเนาะแม่ก็เดินไปแม่บอกว่าโอ้ช้างนั้นตัวใหญ่เนาะแม่ก็กลัวในขาเขาขนาดนี้นะ
อืม
ในขนาดต้นเนี้ย
ครับ
แม่เลยบอกว่าส่งแม่กลับบ้านน้อยก็มีมีคนขี่ช้างกับพาแม่กลับบ้านส่งมาถึงบ้านน่ะส่งมาหาบ้านแม่พอส่งไปก็เห็นแบบพระเจดีย์ก็มีไอ้อะไรเนี่ยแบบเขาว่าจะถึงแล้วนะ
ครับ
เขาจะถึงแล้วนะ
ค่ะ
วันนี้แม่บอกว่าเออจะจะถึงแล้วไม่เป็นไรพอจะไหนก็คนที่ขับช้างขี่ช้างนะแม่กับเขาก็ให้แม่นั่งข้างหน้าไง
อืม
แม่นั่งข้างหน้าแบบนี้แม่บอกว่าเอ้าแม่ฝันว่าได้ขี่ช้างมาบ้านเขาส่งแม่กลับบ้าน
ค่ะ
บ้านหลังใดครับแม่
กลับบ้านเรานี่แหละ
บ้านที่อยู่ทุกวันนี้
จ้ะ
ค่ะ
แม่ไปไหนไม่รู้แต่ว่าแม่เดินแม่เดินเอาไง
อืม
แม่ก็บอกว่าส่งแม่กลับบ้านน้อยแม่แม่หลงทางไง
อืม
เออเขาก็ส่งไป
ค่ะ
แม่เห็นช้างใหญ่แม่ก็กลัวไง
ค่ะ
มีแต่ช้างตัวใหญ่มากเลยที่แม่แม่ไม่ขี่แล้วแต่ว่ามีคนขับช้างนะให้แม่ขึ้นข้นหัวช้างเออ
อืม ควานึช้าง ค่ะ
แม่บอกว่าอ้าวแม่ฝันอย่างนี้แม่ได้เป็นยังไงเนาะ
ค่ะ
แม่ไม่โชคไม่ลาภหรือแม่ได้เลขอะไรนะแม่ก็ยังไม่รู้นะ
ฝัน
ค่ะ
ว่าแม่ได้
เมื่อคืนนี่บ่ครับแม่
จ้า
ฝันซ้ำนี่
จ้า
ค่ะแล้วช้างนี่สีดำ
ช้างก็ช้างก็
สีดำตัวใหญ่
แบบสีก็สีดำนั่นตัวใหญ่นะแต่ที่แม่แม่ขี่นั้นเป็นแค่สีน้ำตาล
เป็นสีน้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลสีแดงๆหน่อย
ค่ะ เป็นตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ไอ้แม่แม่ไม่รู้แต่ว่าเจ้าของเขาก็ขับขี่แม่ก็นั่งข้างหน้า
อ๋อ
แปลว่าคุณแม่แต๋วนี่ฝันเห็นช้างกี่หลายตัว
ใช่
แต่ได้ขี่แม่ขี่มาตัวดึง
อู้เยอะเลยได้ขี่จ้ะ เออเยอะ
ค่ะ
มีควานช้างด้วยที่บังคับ
แม่
ปกติ
ช้างให้นั่ง
ใช่
ปกติถ้าเราไปขี่ช้างควานช้างจะอยู่ข้างหน้าเนาะตรงหัวแล้วเราจะอยู่ข้างหลัง
ใช่
จะมีที่ให้นั่ง
แต่นี่แม่ขี่ข้างหน้า
แต่ในฝันก็คือเขาให้แม่นั่งหน้า
นั่งข้างหน้า
ควานช้างอยู่ข้างหลัง
ใช่ มีคนขับว่าคนคนขี่ช้าง
อืม คนคนดูแลก็คือควานช้างนะ
เออเขาเขาให้แม่นั่งข้างหน้าไงมันมีมันมีแบบที่นั่งไง
ค่ะแต่แม่อยู่หน้าเลย
ครับ
แม่ก็กลิกแม่กลัวตกแม่ก็กอด
อืม
นะแม่กอดคนที่ขี่ช้างอะกอดแน่นเลยนะแม่กลัวไง
อ๋อแม่ได้นั่งข้างหน้า
กอดมือเขาน่ะ
ค่ะ
กอดมือที่คนขี่ช้างน่ะเจ้าของช้างน่ะ
ค่ะ
กอดไว้อย่างนี้นะกลัว
ครับ
กลัวตก
อืม
แล้วเขาได้พูดอะไรกับแม่ไหมครับ
เขาก็พูดบอกว่ามีมีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่า ไม่ต้องมานั่งกับแม่นะไปนั่งกับพ่อข้างล่างนู่นเขาว่างี้
อืม
ไม่ต้องไปให้นั่งกับแม่มีคนผู้ชายมานั่งข้างๆเขา
ค่ะ
เขาก็เหมือนที่ว่าห่มผ้า มากับมาบังเราอย่างนี้นะ
ครับ
เขาก็เลยบอกออกไปนั่งข้างนอกเลยนั่งข้างหลังนู่นไปนั่งกับพ่อเขาว่างี้นะ
อืม ค่ะ
เขาจะให้แม่นั่งด้วยกับเขาคนเดียว
จ้ะ
อ๋อ สรุปแล้วเขาก็พาช้างพาแม่ขี่มาถึงบ้านมาส่งถึงบ้านนี้
เออเขาส่งแม่ เขาส่งแม่มา
แม่ก็ถึงบ้านเรียบร้อย
เออพอดีแม่มาถึงบ้าน
แล้วแล้วก็ตื่น
มาถึงบ้าน เดี๋ยวแม่จะพูดให้ฟัง กว่าจะมาถึงบ้าน เขาบอกว่าไง มาถึงบ้านแม่ก็บอกว่าเอ้า มาถึงบ้านส่งมาถึงบ้านแล้วนะแม่ก็ตื่น
ครับ
อืม
อืม จริง
ค่ะแล้วแม่ตีเลขยังไงคะฝันแบบนี้
แม่ก็บอกว่าแม่ตีเลขยังไงแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ช้างมันมีเลขอะไร
ขี่ช้าง
เอาเอาเอาตามที่แม่คิดเลยครับ
เอ๊ะเคยฝันเคยอะไรมาก่อน
ใช่ ใช่
เป็นเลขตัวไหน
ช้างก็มันมี ไอ้มีโชคมีลาภมีสัตว์ใหญ่ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
คือมีเงินมีทองก็มีแต่ช้างใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ไม่มีไงไง
ห่วง
งวงเป็นอะไรหกใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแม่
ช้างตัวใหญ่ไง
ครับ
ค่ะ
มีมีสักมีสี
บางคนก็ตีเป็นเลขเก้าช้าง
ใช่เก้าหก
อ๋อแม่ตีเก้าหก อืม
เก้าหกเก้า
แม่ได้ขี่ช้าง
ใช่
ค่ะ
แม่ก็เลยตีเป็นเก้าหก
เอาแค่เก้าหกตัวเดียวเหรอคะ
เก้าหกแล้วก็เราขี่เนี่ยมันคือเลขอะไรแต่เราเป็น
แม่เป็นสี่ ตีอะไร คือสี่เก้าหกไหม
เราซื้อเราซื้อแบบนี้ด้วยเลขเก้าหก เก้าสี่
เอาเก้าหกกับเก้าสี่
อืมเก้าห้าในสามตัวแค่นั้นแหละ
อ๋อมีเก้าห้าเลย
เก้าหกเก้าสี่เก้าห้า
อืม
ค่ะ
สามตัวเท่านั้น
แม่แต่ว่าอายุเท่าไหร่คะนี่
แม่ก็หกแปด
หกแปดย่างหกเก้าเนาะ
ใช่ปีใหม่แล้วก็หกเก้า
เก้าหก เก้าหกขออภัยนะคะ
เพราะว่าแม่ได้ขี่ช้างมันจะเกี่ยวกับอายุแม่ด้วย
เก้าสี่
ใช่
แล้วก็เก้าห้า
อืม
อืม
แต่งวงเขาเป็น
และอายุแม่
งวงเขาก็คือเป็นเลขหกใช่ไหม
หกแปด
อืม
ถึงหกเก้า
อืม
หกเก้าก็อยู่ในนี้อยู่เนาะ
ใช่
ค่ะแล้วบ้านเลขที่ล่ะคะเข้ามาส่งแม่ถึงบ้านเลย
บ้านเลขที่สองศูนย์เจ็ด
บ้านเลขที่สองศูนย์เจ็ดเนาะ
อืม
เพราะว่าแม่ต้องการกลับบ้านแม่หลงทางแม่ให้เข้ามาส่งบ้านในฝันเนาะ
ใช่ ใช่แม่ก็เดินนำทางไง
ค่ะแล้วเขาก็มาส่งแม่จนถึงบ้านเลยแล้วแม่ค่อยตื่นเนาะ
เออ ใช่
ฝันดีมากเนาะแม่เนาะ
ใช่
น่าจะเกี่ยวกับ
อืม
บ้านด้วยอย่างแน่นอน
อืม
ใช่
นี่ค่ะคุณแม่ตีเก้าหกได้ขี่ช้างเนาะ
อืม
แล้วก็เก้าสี่แล้วก็เก้าห้าแม่ตีสามหาง
อืม
ส่วนอายุแม่ก็คือหกแปดย่างหกเก้า แล้วก็บ้านเลขที่สองศูนย์เจ็ด ค่ะอันนี้ก็เป็นการตีเลขอาจจะตีผิดพลาดยังไงท่านผู้ชมก็ช่วยตีมาหน่อยเนาะ
ก็ชัดเจน
อืม
ถ้าใครเคยฝันว่า ขี่ช้างเลขออกเกี่ยวกับอะไร งวดนั้นจำได้ว่า พี่รัฐฝันว่าได้ขี่ช้าง มันออกพศพศเกิดแต่เป็นคริสตศักราชงวดนั้นจำได้ว่าออกเจ็ดแปดพี่รัฐก็เกิดคศหนึ่งเก้าเจ็ดแปด ค่ะแต่แม่แต๋วนะเกิดพศสองพันห้าร้อย ค่ะ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์
ใช่
ค่ะ ก็เลยไม่ได้ลงให้เนาะแต่เกิดพศสองพันห้าร้อยแต่บางคนฝันว่าได้ขี่ช้างก็อาจจะออกอายุ ค่ะแม่แต๋วอายุหกสิบแปดย่างหกเก้า
อืม
หกเก้าไปชนกับเลขที่แม่ตีให้เก้าหกนี้
ใช่
ค่ะแล้วก็เก้าสี่เก้าห้า
แปลว่าแม่ตีเลขไว้ในใจตั้งแต่มื้อเช้าแล้วบ่ครับ
แม่บอกว่ามาแล้วบ่แม่ถามแม่ใจจิบว่า
พอ
แม่คิดอยู่เนาะว่าจะมาไหมค่ะ
อืม แม่ว่าโอ้เดี๋ยวแม่สิลืมได้
เหมือนดวงสมพงษ์คุณแม่ฝันเมื่อคืนนี้เองแล้วเราก็มาจังหวะพอดีเนาะ
เออ แต่ว่าก็เออใช่
ค่ะ
จริง
ค่ะ แต่ว่านานแล้วตอนนู้นที่น้องกรฝันว่าได้ขี่ช้างเลขออกเก้าสี่คำแก้วจำได้
ๆอืม
ค่ะก็มีประมาณนี้เลขฝันแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะเลขบ้านก็สวยนะฝันว่าได้มาบ้านสองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ด
ตัดเล่นด้วยเนาะ
จ้าตัดเลย
ค่ะ คือในคือในความฝันน่ะคุณแม่ต้องการที่จะกลับบ้าน
อืม
แล้วก็ช้างพากลับมา
ใช่
ค่ะ
โอ้ไม่เคยฝันว่าได้ขี่ช้างเลยนะ
คุณแม่จะโชคดีได้โชคใหญ่หรือเปล่าเนาะ
แม่ว่าโอ้
ตั้งแต่ทำคลิปมาไม่เคยฝันแบบนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ใช่
ครับคุณแม่แต๋วไม่เคยฝัน
แต่แม่ก็ก็พูดให้ฟังอีกฝันว่าลูกอยู่ที่อังกฤษเอาของมาให้แม่เยอะนะ
ว่าได้ขี่ช้าง
อืม
หอบมาเลยอันคนที่อยู่อังกฤษ
ค่ะ
เพราะว่าแม่
ของมาให้แม่เยอะเลย
แม่แต๋ว
แปลว่ามีมีแต่ฝันดีทั้งนั้น
อ่า เออหอบมา
ว่าแม่แต๋วมีลูกเขยเป็นคนอังกฤษเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
เขาเขา
เอาของมาให้เป็นขนมนมเนย
เอาของมาให้แม่ โหหอบจนแบบ
เสื้อผงเสื้อผ้าใช่ไหมครับ
หกระเนระนาดเลยก็หอบมาให้แม่
เขาเขาจะกลับมาหรือยังคะลูกสาว
จะมาปีใหม่
อ๋อมาปีใหม่อ๋อใกล้จะถึงปีใหม่แล้ว
จะ ปีใหม่ละ
แปลว่าฝันได้สิ่งของด้วย
แล้วก็จะพาแม่ไปโคราชไปดูที่เขาซื้อบ้านอยู่นู่นไง
ค่ะ อ๋อลูกสาวซื้อบ้านที่โคราชจะพาแม่ไปเที่ยว
จะ เขาใหญ่ พาแม่ไปอยู่เล่นอยู่นู่น
อ๋อ ก็ดี
เออ
ได้เที่ยวเนาะโคราชอากาศดีนะเขาใหญ่เนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ค่ะก็ดีใจแทนแม่แต๋วด้วย
จ้า
ก็ ลูกเต้าดูแลดีสุขสบายอยู่ที่นี่ก็ลูกสาวลูกชายดูแลอย่างดีเนาะค่ะคุณแม่ก็
จ้า จ้า
ไม่ต้องทำอะไรวันๆเดินเล่น <laughs> แล้วก็นอนอยู่บ้าน ค่ะแล้ว
ตื่นเช้ามาก็ไป
ค่ะ สายๆก็มา
ถ้าก็มานอน
เดี๋ยววันนี้คุณแม่แต๋วไปเอาหน่อไม้มาขายให้ผมสัก หน่อ
วันนี้เหรอ
ครับ
แม่ยังไม่เข้าเลยแม่เป็น
อ๋อเอาไว้วันหน้าก็ได้
อานากันนานะ
ค่ะวันหน้าค่อยเอา
เดี๋ยวจะโทรให้
ค่ะ
ให้น้องกิ๊บโทร
ได้ได้ค่ะเพราะว่าหน่อไม้แม่แต๋วนั้นเอาไปอร่อยหวานมากเลยแม่เป็นหน่อไม้หวานมีทั้งปีใช่ไหมคะ
อืมหน่อไม้หวานหวาน ใช่
วันนั้นเอาไปทำกับข้าวกันอร่อยถูกใจติดใจเดี๋ยวซื้อไปใหม่เนาะ
อืม แต่หน่อไม้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่แต๋วมากๆค่ะ
จ้า
ที่มาแบ่งปันแนวทางเนาะแล้วก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมก็ขอให้เลขแม่แต๋วออกตรงๆปังๆเนาะค่ะชดเชยงวดทีุ่ผ่านมาที่ไม่ได้มาเนาะ
จ้า สาธ จ้าสาธุ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าแม่เสียดายแม่เสียดาย
<laughs> งวดนี้ออกอ่ะมามามา การ้อง
แม่เสียดายมากเลยงวดที่แล้วมา
<laughs> ค่ะ ค่ะ